สนับสนุนโดยผ้าเช็ดตัวลายวัฟเฟิลจากทาโอรุโฟยู สวัสดีครับคลิปนี้มาเก็บตกคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเกาหลีใต้กันนะครับหลังจากที่ได้เห็นทีมชาติเวียดนามแพ้ต่อทีมชาติไทยไป2-0 ในแมตช์แรกนะครับชาวเกาหลีใต้จะมีความคิดเห็นกันอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับคอมเมนต์ที่ 1 ผู้รักษาประตูไม่โดนใบแดงกรรมการบ้าไปแล้วปกติลูกนี้ต้องโดนไล่ออกคอมเมนต์ที่ 2 ก็ได้มาตอบกลับข้างบนว่าเป็นสถานการณ์ที่ผู้เล่นไทย 3 คนโดยมีกองหลังไทยยืนอยู่หน้าเขตโทษอยู่ 2 คนคอมเมนต์ที่ 3 แมตช์นี้เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่าการแข่งขันในระดับนานาชาติจำเป็นต้องใช้ VAR คอมเมนต์ที่ 4 แดง 100% เพราะผู้รักษาประตูใช้มือจับบอลในขณะที่อยู่ในนอกเขตโทษและเข้าสกัดผู้เล่น คอมเมนต์ที่ 5 แน่นอนว่าไทยเล่นได้ดีและสมควรเป็นผู้ชนะเวียดนามเล่นหนักแต่แนวรับไทยยังดูไม่เสถียรเท่าไหร่แต่ผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ในเกมนี้คือผู้ตัดสินขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสคอมเมนต์ที่ 6 การแข่งขันเพื่อส่งเสริมกีฬาในอาเซียนแต่คุณภาพผู้ตัดสินไม่ดีและไม่มี VAR คอมเมนต์ที่ 7 ยังไม่จบเหลือเกมที่ 2 ผมจะตั้งตารอดูว่าใครจะชนะในแมตช์ที่ 2 คอมเมนต์ที่ 8 เป็นตำนานที่ผู้รักษาประตูไม่โดนไล่ออกคอมเมนต์ที่ 9 สภาพสนามดูเลอะเทอะเกินไปจึงทำให้เวียดนามมีปัญหาในการควบคุมบอลคอมเมนต์ที่ 10 ชัดเจนว่าผู้ตัดสินเข้าข้างไทยมีจังหวะของครึ่งหลังที่ไลน์แมนยกเวียดนามล้ำหน้าแม้ว่าดูจากรีเพลย์แล้วไม่ล้ำคอมเมนต์ที่ 11 ผมดูแมตช์นี้คนเดียวดูเหมือนว่าฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องใช้เวลาในการพัฒนาอีกมากซึ่งมีการผิดพลาดที่มากเกินไป คอมเมนต์ที่ 12 เห็นแล้วสงสารทีมเวียดนามแพ้เพราะกรรมการมันไม่ยุติธรรมเลย คอมเมนต์ที่ 13 ฉันเบื่อติกิตาก้าจังหวะนี้ก็พูดถึงลูกที่ชนาธิปยิงประตูที่ 2 นะครับคอมเมนต์ที่ 14 แม้ประเทศไทยจะทำผลงานได้ดีในประตูที่ 2 แต่ประตูแรกเป็นเพราะความผิดพลาดของแผงหลังคนเดียวเท่านั้นดูเหมือนปัจจัยความพ่ายแพ้คือผู้เล่นเวียดนามตื่นเต้นเกินไปในการเล่นกับผู้เล่นไทยแล้วก็เป็นมิสเตอร์ปาร์คฮังซอที่สั่งให้ผู้เล่นใจเย็นๆคอมเมนต์ที่ 15 ในช่วงแรกเวียดนามครองบอลได้น้อยกว่าแต่จากนั้นก็เริ่มกลับเข้าสู่เกมแต่โชคไม่ดีของเวียดนามที่เสาและคานช่วยไทยได้ถึง 2 ครั้งคอมเมนต์ที่ 16 นี่คือผลที่โค้ชชินแตยังถามถึง VAR ก่อนเริ่มเกมการแข่งขันเมื่อวันก่อนอินโดนีเซียน่าจะได้จุดโทษวันนี้เวียดนามก็เหมือนกัน คอมเมนต์ที่ 17 ได้แค่การเตือนในการตั้งศอก และการฟาวล์ของผู้รักษาประตู ซึ่งมันน่าจะเป็นใบแดงทันที และได้เตะจุดโทษทั้งที่มันไม่ใช่การฟาวล์นี่มันไม่ใช่ข้อผิดพลาด แต่มันเป็นการลำเอียงต่อทีมไทย คอมเมนต์ที่ 18 ผู้รักษาประตูไม่โดนไล่ออก คุณปาร์คฮังซอ ตอนนี้คุณอาศัยอยู่ในโลกแบบไหนกัน มันเป็นงานที่สุดขั้วที่แท้จริง คอมเมนต์ที่ 19 ปาร์คฮังซอ กลับบ้านเราเถอะ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก และความรักชาติของคุณ คอมเมนต์ที่ 20 แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ผู้เล่นเวียดนามเข้าสกัดอย่างหนักหน่วง และเล่นนอกเกม ทำไมไม่พูดถึงบ้างล่ะ คอมเมนต์ที่ 21 หวังว่าทีมเวียดนามและอินโดนีเซียจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เพื่อให้โค้ช2คนจากเกาหลีใต้ต่อสู้กันเองในรอบชิง คอมเมนต์ที่ 22 แต่เวียดนามควรยอมรับผลการแข่งขัน เพื่อความเป็นมืออาชีพ ไม่งั้นคุณจะเป็นตัวตลกในสายตาชาวอาเซียนทันที กีฬามีแพ้มีชนะ ไม่ใช่แพ้แล้วพาน ไม่งั้นต่อให้คุณได้แชมป์ก็ไม่มีใครยอมรับทีมชาติคุณหรอก คอมเมนต์ที่ 23 เวียดนามหวังไว้มากที่จะเอาชนะไทย พวกเขาเล่นกันได้ดีนะ แต่ไทยเล่นได้ดีกว่า ยังมีนัดที่2ให้แก้ตัว คอมเมนต์ที่ 24 ยังมีสถานการณ์อีกมากมายในเกมการแข่งขันที่ยังไม่ได้กล่าวถึง กรรมการแย่มาก คอมเมนต์ที่ 25 ใช่นะที่มีองค์ประกอบต่างๆในเกม เช่นการตัดสิน ความโชคร้าย แต่ทักษะการเล่นดูเหมือนจะแตกต่างกัน คอมเมนต์ที่ 26 ประตูแรกผิดพลาดมากเกินไป และประตูที่ 2 ก็ได้แค่วิ่งไล่บอลอย่างเมามัน คอมเมนต์ที่ 27 คงเห็นแล้วว่าการตัดสินที่ไม่มี VAR ในยุคนี้เป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่ 28 หากผู้ตัดสินตัดสินได้ถูกต้อง สกอร์น่าจะออกมาเป็น 2-1 คอมเมนต์ที่ 29 ว้าว ผู้เล่นเวียดนามเล่น 11 คน ส่วนไทยเล่น 12 คน คอมเมนต์ที่ 30 เป็นการแข่งขันที่สมบูรณ์ ไม่มีอะไรที่ฉันติดใจในเรื่องของโชคไม่ดีเกี่ยวกับเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 31 โค้ชปาร์คยังไม่ได้ถูกไล่ออกใช่ไหม คอมเมนต์ที่ 32 ฉันว่าประเทศไทยทำได้ดีนะ คอมเมนต์ที่ 33 ส่วนผมในใจนั้นเชียร์ไทย แต่เกมควรจะยุติธรรมในระดับหนึ่ง กรรมการขาดคุณสมบัติ คอมเมนต์ที่ 34 พวกเขาเล่นฟุตบอลกันได้อย่างดุเดือด เหมือนกับญี่ปุ่นเจอเกาหลี นักเตะเวียดนามคนหนึ่งยิงประตูได้ดี หวังว่าเกมหน้าจะยิงแม่นกว่านี้ คอมเมนต์ที่ 35 นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวในทีมเวียดนาม แล้วกรรมการกับผู้ช่วยผิดอะไร คอมเมนต์ที่ 36 ใครๆก็พูดถึงการทำฟาวล์ของผู้รักษาประตู แต่ฉันดูแล้วว่าที่เวียดนามแพ้ คือพวกเขาทำไม่ได้ต่างหาก คอมเมนต์ที่ 37 เวียดนามอ่อนแอกว่าไทยหรือไม่ใน AFF หรือเป็นเพราะซูซูกิเป็นของชาวญี่ปุ่นที่แอบอิจฉาปาร์คฮังซอ คอมเมนต์ที่ 38 รูปเกมเป็นไปอย่างดุเดือด ดูเหมือนครึ่งหลังเวียดนามจะแกร่งขึ้นเล็กน้อย แต่โชคก็เป็นของทีมไทย ส่วนจุดโทษในครึ่งหลัง ดูเหมือนสมเหตุสมผล แต่การได้2ประตูของไทย ดูเหมือนจะได้เปรียบเล็กน้อย คอมเมนต์ที่ 39 การพัฒนาของฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นไปอย่างช้าๆ เพราะผู้ตัดสิน คอมเมนต์ที่ 40 เวียดกงแพ้ น่าเสียดาย คอมเมนต์ที่ 41 ทีมไทยเล่นได้ดีกว่าเวียดนาม ไทยมีนักเตะที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยินดีด้วย คอมเมนต์ที่ 42 สำหรับทีมเวียดนาม ฉันขอวิจารณ์ปาร์คฮังซออย่างเปิดเผย เขาควรจะกระทำให้ดูสง่างามกว่านี้ เพื่อรักษาระดับของพวกเขาสักหน่อย คอมเมนต์ที่ 43 เวียดนามและไทยเป็นคู่แข่งกัน ทั้งคู่เล่นกันด้วยอารมณ์ คอมเมนต์ที่ 44 ผู้ตัดสินคนนี้ฆ่าปาร์คฮังซอ ควรห้ามตัดสินอย่างถาวร คอมเมนต์ที่ 45 ยังไงไทยก็เป็นผู้ชนะ ทำได้ดีมาก ยินดีด้วย คอมเมนต์ที่ 46 โค้ชเกาหลีที่ทำงานอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากบรรลุผลงานได้ระดับหนึ่งก็ควรหยุด และออกมา เพราะคุณไม่สามารถไปฟุตบอลโลกกับผู้เล่นเหล่านี้ได้ คอมเมนต์ที่ 47 ขอทำนายว่า นัดหน้าจะกลับกันเป็นของเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 48 โค้ชปาร์คทำงานหนัก อย่างไรก็ตาม สามารถกลับมาได้ในเลกที่ 2 สู้ๆเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 49 การตัดสินที่ไม่ใช้ VAR ผมว่าผู้ตัดสินมีส่วนในเกมนี้ และคอมเมนต์ที่ 50 นอกจากการตัดสินของกรรมการแล้ว นักเตะไทยยังเป็นประเทศอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาช้านาน ประเทศไทยเคยเป็นประเทศที่ทำให้เกาหลีผิดหวังในฟุตบอลเอเชียนเกม ก่อนที่ระบบอายุจะถูกสร้างขึ้น อีกทางหนึ่งทีมชาติเวียดนามรู้สึกเหมือนเกมได้จบลงแล้ว เมื่อถูกคู่แข่งขโมยความได้เปรียบนั้น แล้วคุมสถานการณ์นี้ไว้ได้ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้นะครับที่แสดงความคิดเห็นต่อเกมแรกนะครับที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะเวียดนามไปได้2-0 คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิป คลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ